พี่ฤทธิ์คะ นี่คุณทียศค่ะ เจ้าของรีสอร์ทนี้
สวัสดีครับ
ที่นี่สวยงามใหญ่โตดีนะ คุณคงต้องทำอะไรหลายอย่าง กว่าจะได้มันมา
ความจริงที่นี่ไม่ใช่ของผมหรอกครับ แต่เป็นของภรรยาผม ที่ตายไปแล้ว
คุณนี่โชคดีจริงๆเลยนะ ถ้าภรรยาของคุณไม่ได้เสียชีวิตไป คุณก็คงไม่ได้เป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้
คุณพูดแบบนี้ หมายความว่าไง
ผมก็หมายความแบบที่ผมพูดนั่นแหละครับ ทรัพย์สมบัติของภรรยา พอเสียชีวิตไป ก็ต้องตกเป็นของสามี เรื่องง่ายๆแค่นี้ ใครๆก็รู้ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย จริงไหม
คุณนิด
อืม
คุณนิดจะไปไหนล่ะครับ
ไม่ได้ไปไหนนี่คะ
แล้วจะเอากระเป๋าไปไหนครับ
ก็ ข้างในมันเป็นเสื้อผ้าเก่านะคะนิดจะไปบริจาค นิดขอตัวนะคะ
เดี๋ยวครับคุณนิด
มีอะไรเหรอคะ
พี่ทีให้คุณไปพบครับ พี่ทีครับ
ที่ให้คุณภูมิไปตามนิดมา มีเรื่องอะไรเหรอคะ
มีคนอยากพบนิดนะ
ใครคะ สาริต
ใช่ผมเอง ที่นี่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ผมไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอคุณที่นี่
คือ ฉันมาทำงานเป็นผู้ช่วยทีนะคะ ตั้งแต่คุณเพทูลเสียไป ฉันก็ไม่มีรายได้ ฉันก็เลยต้องหางานทำ
เหรอครับ
ค่ะ
หมวดสาลิตเนี่ย เป็นคนทำคดีของคุณเพทูลสามีเก่าของคุณ ถ้าอย่างนั้นหมวดก็ต้องทำคดีเงินหาย50 ล้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วที่ หมวดสาริต้องการพบฉัน มีเรื่องอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีผมได้ยินชื่อคุณ ผมก็เลยอยากจะรู้ว่า คุณนิชดาเป็นคนคนเดียวกับคนที่ผมเคยรู้จักหรือเปล่า
คุณสองคนรู้จักกันก็ดีแล้วนะฮะ เพราะคุณสาลิตจะพักกับเราที่นี่ ผมจะได้จัดบ้านพัก ให้อยู่ตรงข้ามบ้านของคุณเลย คุณจะได้ดูแลเขาแทนผมด้วย
แต่ทีคะ
ทำไมล่ะครับ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจยังไง ก็คอยจะเพลอและคอยจะพาไป ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆรู้สึกกับเธอ แบบ